สวัสดีครับ ก็มาครับสวัสดีครับ เอามานะ เอามานะครับ สวัสดีครับ ก็มาคาแรชฟอร์ดจะ ลงสนามในเกมแชมเปี้ยนลีกในเกมกับอตาลันตาครับ ก็ เมื่อคืนนี้เป็นคู่ยังเดือดครับลิเวอร์พูลกับแอตเลติโกมาดริด เล่นยังไง เล่นยังไงกรีซมัน แต่ว่านาทีที่ 52อองตวนกรีซมันมันโดนใบแดงจากการไปถีบโรเบโตฟิร์มิโนเดี๋ยวครับ เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยเลยกรีซมัน โอ้โห จนโดนใบแดง แต่ว่าลิเวอร์พูลมาเล่นจุดโทษ จากจังหวะไปเดี่ยว โชต้าครับ แล้วก็ซาร่ายิงไม่ผ่านครับโอบอกมาคนละทางครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลก็มาเสียจุดโทษ เกือบเสีย โอ้เกือบเสียหายโชต้าอุตส่าห์เรียกได้แล้ว ใช่ไหมเราใช่ไหมไม่ใช่เนี่ย ล้มลงแล้วก็กลายเป็นพุ่งล้มของแอดครับผม ครับสวัสดีครับ